สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน มื้อนี้ดาราข่อยมาแล้วเด้ โอ้ มื้อนี้ดาราข่อยมาแล้ว นางเอกข่อยมาแล้ว นางเอกหน้ากล้องข่อยมาแล้ว สวัสดีครับนางเอก
สวัสดีจ้า
<laughs> ร้องเพลงสู่ฟังแหน่นางเอก
ร้องบ่เป็นจ้า
โอ้ยร้องสู่ฟังแหน่
ร้องบ่เป็นจ้า
กินข้าวยังมื้อนี้
กินแล้วจ้า
กินแล้วได้หยังกิน
เขาได้หยังมาสู่กินลืมแล้ว
ลืมอีกแล้ว
ลืมอีกแล้ว
เป็นหยังคือบ่จำ
บ่มันลืมแล้วมันเลยบ่จำ
มันลืมเลยบ่จำ
แม่นแล้วจ้า
เป็นคนที่ ตัดขาดทางโลกได้เนาะ เป็นคนที่ตัดขาดทางโลกได้ง่ายที่สุดนะครับไม่ย่อยๆนะครับผมเนาะ แล้วเว้าหยังเราก็ลืม นางเอกประจำช่องข่อยมาแล้ว ขากล่องอยู่เทิงรถ นี่นางเอกประจำช่องข่อยมาอีกแล้ว มื้อนี้สิเฮ็ดหยังให้มื้อนี้
บ่
มื้อนี้แสดงหยังให้มื้อนี้
บ่ได้แสดงหยังเฮ็ดหยังหรอก
อ๋อ จะไปเอาเงินได้หรอบ่ไปเอาเงิน
หยัง
เอาเงินใน คนละครึ่ง
ฮะ
เงินคนละครึ่ง
เงินหยังคนละครึ่ง
เงินคนละครึ่งนี่แหละ
บ่รู้บ่รู้
เจ้าแบ่งกับข่อยคนละครึ่ง
บ่รู้จ้า
บ่รู้จ้าซั่นนะ ไปอาบน้ำแต่งตัวทาเด้อสิพาไปเอาเงินคนละครึ่งเด้อ
เอาเงินคนละครึ่งจังไดเดี๋ยวนี้
เอาไปเอาเด้เงินไอ้อีหยังก็ไอ้ อันเขาเอิ้นอีหยังวะ ที่พาไปเอาเทื่อก้อนเนี่ยจำได้บ่
บ่
เออจำบ่ได้ครับ ผมเราจำบ่ได้ เออ เทื่อก้อนเนี่ยที่ไปเอาที่ขึ้นรถขี่รถทัวร์ไปเอาหั่นนะ
บ่จำบ่ได้จ้า
โอ้ยจำบ่ได้อีกแล้วเมียย่อยนะครับผมเนาะก็ โอ้ยนางเอกข่อยจำอิหยังบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เราตัดขาดจากทางโลกเรียบร้อยแล้ว เออเราตัดขาดจากทางโลกแล้ว เมียย่อย <laughs> เออ จักสิคุยหยังกับเราเด้มาเด้เอา
คุยหยังล่ะ
ร้องเพลงสู่ฟังกันบ่มีหยังคุยเอาร้องเพลงสู่ฟังเลย
ร้องบ่เป็นจ้า
เอาร้องเพลงชาติก็ได้ร้องเพลงชาติได้บ่
ร้องบ่ได้จ้า
คือร้องบ่ได้
มันร้องบ่ได้มันก็เลยบ่ได้จ้า
ร้องเพลงลอยกระทงสู่ฟังเนาะ
ร้องบ่เป็นจ้า
เอาร้องตามลอยลอยกระทง
ร้องบ่เป็นจ้า
เอาลองตามเด้อตามเด้อ วันเพ็ญเดือน12
วันเพ็ญเดือน12
น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
น้ำคะนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิง
เราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
สนุกกันจริงกันลอยกระทง
เอาลองเองหรือเปล่านี่ลองเอง
ร้องว่าเป็นจ้า
เอา วันเพ็ญเดือน12แหม
วันเพ็ญเดือน12นะสิ
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
น้ำขนอน้ำกันไอ น้ำก็นอง เราทั้งหลายชายหญิง
เราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
สนุกกันจริงกันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
เอาลองเองดูป่ะดิ
ร้องว่าเป็นจ้า
แน่ลองน้ำก้นก็ลองได้อยู่
ร้องน้ำกลนจ้า
โอ้ไปเยอะๆ มื้อนี้มาลองเพลงสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ลองสู่ฟังดูลองสู่ฟังดู
ร้องว่าเป็นจ้า
ถ้าฟังอยู่นี่แหม่
ร้องว่าเป็นจ้า
โอ้ลองมาเป็นอย่างเดียวเลยแม่ข่อย คือลองมาเป็น สิมาแสดงให้จังไดบาทที่นี่
สิมาแสดง
อุตส่าห์แบบเซ็นสัญญาเป็นนางเอกอะไรสิมาแสดง
มาร้องเพลงบ่ร้องเพลงจ้า
โอ้บ่แม่นมาแสดงบ่ได้มาร้องเพลงมันบ่
จ้า
มันต้องเป็นทั้งร้องทั้งแสดงทั้งร้องสิ
มันแสดงว่าเป็นจ้า
อันนี้แสดงกับบ่เป็นร้องกับบ่เป็น
จ้า
เอาตายเลย ไม่ใหญ่ๆ ไม่ใหญ่ๆเอ้ย
เขาเสียเขา
ฮะ
กินเขาเสียเขา ร้องเพลงก็บ่เป็น
บัดนี้ FC สิเบิ่งให้จังได๋สิได้ค่าแรงติบัดนี้สิได้ค่าโตติบัดนี้
เอา เบิ่งก็เบิ่งแต่ตา หูก็เบิ่งนำแน่
เบิ่งได้ตาหูก็เบิ่งหูเบิ่งได้จั่งใดหูฟังซั่นตัว
เออหูฟัง
<laughs> เอาเด้อตาฟังหูเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อพวกเจ้าเด้อแม่นบ่
จ้า
ตาฟัง
ตาฟัง
หูเบิ่ง
หูเบิ่งจ้า
<laughs> ตาฟังหูเบิ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แม่ข่อย <laughs> นะครับผมนางเอกประจำช่องนะครับผมเนาะกระทายเล่านะตามสัญญาแหละทายเล่าผู้ใดอยากให้เล่าได้มีรายได้นะครับผมใครอยากให้ยายย้อยมีรายได้นะครับผมเนาะเบิ่งคลิปได้ยายย้อยหลายๆนะครับเด้อ เบิ่งคลิปได้ยายย้อยหลายๆให้ยายย้อยแล้วมีรายได้นะครับอันนี้คือสิแบ่งค่าโตให้เล่าพร้อมค่าโต ให้พร้อมเวลาข่อยทายเล่าเนี่ย คลิปของแม่ยายย้อยนี่คือสิแบ่งค่านะ โอเคบ่
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บอกเอฟซีเบิ่งคลิปให้หลายๆเด้อ
เบิ่งหลายๆให้แน่เด้อเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ จะได้ค่าหมากค่าพลูนำว่าจั่งซี้
ค่าหมากค่าพลูนำจ้า
จ้า <laughs> ง่ายเว้ยนางเอกข่อยนี่ บอกให้เว้าหยังก็เว้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ย่างมาเช้าอีกแหละนะครับผม คือฮู้ว่าลูกชายอยู่ ลูกชายคือออกไปข้างนอกเมื่อกี้นี่ มื้อนี้หนาวอยู่บ่มื้อนี้
หนาวอยู่จ้า
ข่อยคือบ่หนาว มื้อนี้บ่ค่อยหนาวเด้มื้อนี้ มื้อนี้
หนาวตั้งแต่เช้า นุ่งเสื้อ
โอ้ หนาวแต่เช้าพุ้นบ่ เจ้าหนาวแต่เช้าพุ้นบ่
โ
อ้ นุ่งเสื้อแขนยาวเนี่ย โอ้ แม่ย้อยนะครับผม กะสิละ เล่ากะมาเล่น เล่าคุยเล่นกับเล่าไปเรื่อยๆนะครับผม แม่ย้อย <coughs> นะครับ คุยเล่นคุยหยอกกับยายย้อยไปนะครับผม ยามมื้อเช้านะ มื้อละคลิป มื้อละคลิป พวกเจ้ากะเบิ่งคลิปให้ลาวแหน่เด้อ อยากให้ลาวได้รายได้เด้อ นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ให้กัน ลาวก็มานั่งอยู่เถียงนาน้อยนี่แหละครับผม แต่ข่อยเบิ่งต้นไม้ที่ข่อยหว่านให้กัน โอ้ย ต้นไม้แหม เบิ่งทรงแล้วคือสิบ่เกิดว่ะ <laughs> พุ้นแม่ยายย้อยนั่งก้องมองอยู่พุ้นนะครับ นั่งจ้องยองอยู่นะครับผมเนาะ โอ้ย ต้นไม้ข่อยคือสิบ่เกิดแล้วล่ะ <coughs> เมล็ดมันน่าจะฝ่อนะครับผม น่าจะไม่เกิดแล้ว เดี๋ยวหาไอ้ <coughs> ของใหม่มาปลูก เดี๋ยวเอาของใหม่มาปลูกมาหว่านก่อนนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ฝากเบิ่งคลิปให้แม่ย้อยหน่อยเด้อครับเด้อ ตอนนี้มันก็มีนะ มาพระสวดแล้ว อันพระเทศน์แล้ว เขาก็เปิดเพลงใส่ข่อยเติมๆแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม เพราะว่ามีงานทำบุญอยู่ที่ใกล้บ้านนะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ